เราสามารถขยายขนาด ICON ต่างๆบนจอ LCD แล้วก็ EVF เพื่อให้มองเห็นได้ง่ายแล้วก็ชัดเจนขึ้น โดยเข้าไปปรับตั้งที่ Menu Setup Screen Setup Large Indicator Mode EVF เลือก On สำหรับช่องมองภาพ และ Large Indicator LCD สำหรับจอหลังกล้อง จากนั้นมาเลือกรายละเอียดที่จะแสดงบนจอภาพนะครับ เลือก Large Indicator Display Setting มาตั้งรายละเอียด Exposure Display เลือกแสดงค่าเปิดรับแสง จะมีค่าชัตเตอร์ ช่องรับแสง ค่าชดเชยแสง แล้วก็ ISO Scale ถ้าเลือก On จะเป็นการขยายขนาด Scale วัดแสงนะครับ Off คือไม่ขยายขนาด เราสามารถตั้ง ICON ที่จะให้ปรากฏในแต่ละตำแหน่งที่ตำแหน่ง L1 ถึง L4 แล้วก็ R1 ถึง R4 ได้ทั้งหมด 8 ตำแหน่ง